ครับสวัสดีครับนะครับนักเรียนครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่นะครับตอนที่แล้วนะครับเราสามารถอ่านและเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากเศษส่วนนะครับ จากการเขียนในรูปของร้อยละ จากการเขียนในรูปของเปอร์เซ็นต์นะครับ เราเขียนโดยวิธีการดูว่าจากเศษส่วนอย่างเช่นนะครับ เศษ 28 นะครับ เศษ 28 ส่วน 100 นะครับ เศษ 28 ส่วน 100 อยากเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละนะครับ เราเขียนได้เท่าไหร่นะครับ 28 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนะครับ ก็เขียนได้ว่า ร้อยละ 28 นะครับ หรือเขียนในรูปเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น 28% นะครับ หรือถ้าเขาให้เรามาว่า ร้อยละ 36 นะครับ ให้ในรูปร้อยละมา เราอยากเขียนในรูป เศษส่วนเขียนได้ไหม ร้อยละ 36 ก็แสดงว่า 36 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วน ก็เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ว่า 36% หรือเขียนในรูปเศษส่วนเขียนไงครับ ก็ เศษ 36 ส่วน 100 ครับ นะครับนะ เมื่อวานนะครับคือ เราเขียนกันในส่วนของ จากรูปเศษส่วนเป็นรูปร้อยละนะครับ จากร้อยละเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือเราสามารถเขียนกลับไปกลับมาได้หมดเลยนะครับ ว่าอยากเขียนอะไรเป็นอะไรนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการวันนี้ก็คือ ต้องการให้เรานะครับสามารถ บอกได้ว่าจากโจทย์ปัญหาเนี่ย สามารถเขียนออกมาในรูปของร้อยละได้นะครับ นะถ้าเกิดมันไม่ได้มีแค่รูปเศษส่วนรูปร้อยละ หรือรูปเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้มีตารางร้อยมาให้ เราสามารถเขียนอธิบายโจทย์ได้ไหมว่าไอ้ตรงนี้มันคือร้อยละเท่าไหร่ ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ อย่างเช่นนะครับสถานการณ์แรกนะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี 100 คน ไอ้นักเรียนกลุ่มนี้ มี 100 คน เป็นหญิงนะครับ เป็นหญิงไปแล้ว 52 คน เขาถามว่าข้อนี้ มีนักเรียนหญิงร้อยละเท่าใด52 คนจากทั้งหมด 100 คนตอบเลยได้ไหม ตอบเลยได้ป่ะ ก็ร้อยละ 52 เสร็จเลยครับ เสร็จเลยจริงๆ เสร็จเลยจริงๆครับ เสร็จแล้วครับ แต่เวลาตอบช่วยตอบด้วยครับว่า นี่ครับ โจทย์เขาช่วยเรามาของนักเรียนทั้งหมดครับ อย่าลืมนะครับ ของ นักเรียน ทั้งหมด นะครับ หรือ ถ้าใครมองภาพไม่ออก ลองวาด bar model สิ ลืมยัง กลับมาหน่อยสิบาคุณ bar model ที่รัก นะครับ นะครับ ทั้งหมดนี่กี่คนครับ ทั้งหมดนี่กี่คน นักเรียนมีทั้งหมดกี่คน100คนนะ100คน เป็นหญิงเท่าไหร่ เป็นหญิงแบ่ง เป็นหญิงนี่ต้องเกินครึ่งไหม เกินครึ่งนะ เพราะว่า100ครึ่งหนึ่งคือ50เป็นหญิงครึ่งหนึ่งมันเกินครึ่งไปนะ อุ้ยไม่ตรงเลย นะครับ เอาให้ตรงหน่อย โอเค นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นหญิงนะครับ หญิง52คนคำถาม อยากรู้ผู้ชายทำไง รู้แล้วครับว่าทั้งหมดมี100คน ผู้หญิง52อยากรู้ผู้ชาย ทำไงครับ ทั้งหมด100เป็นหญิง52หาชายทำไงนำ100กับ52มา ลบกันครับ ได้อะไรครับ48คน ข้อนี้สมมุติถ้าโจถามว่า มีนักเรียนชายคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด ตอบว่าร้อยละ48ครับ ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ ก็ 48% ครับนะ ตรงนี้เราดูเลยนะครับนักเรียนหญิงก็52คนจากทั้งหมด100คน นักเรียนชายนะครับ48คนจากทั้งหมด100คนนะครับอย่าลืมนะครับต้องเทียบกับ100เนาะ นะครับสถานการณ์แรกนะครับผ่าน ไปดูสถานการณ์ต่อไปครับ ผลการสำรวจจำนวนสมาชิกชมรมกีฬานักเรียน100คนครับ100คน ชมรมกีฬาของนักเรียน100คน พบว่าชมรมบาสเกตบอลมี26คน ชมรมฟุตบอลมี32คน ที่เหลือเป็นชมรมวอลเลย์เอาละหลังชีวิตแล้ว ครู มันบอกบางมันก็บอกไม่หมดนะบอกมี100คน บอกบาสเกตบอลมา บอกฟุตบอลมาบอกที่เหลือเป็นชมรมวอลเลย์ คำถามอย่าเพิ่งไปดูถามเพิ่งไปดูครับถามก่อนเลยครับชมรมวอลเลย์มีกี่คน ครับ ชมรมวอลเลย์มีกี่คนครับ มีทั้งหมด3ชมรมครับ ชมรม บาสเกตบอลมี26ฟุตบอลมี32ครับ2ชมรมนี้บวกกันได้อะไรครับ 58เนาะ58นะครับ58ปุ๊บ ทั้งหมดมีกี่คนครับ100ครับ100ลบ58เหลือ42เนาะ นะครับ แสดงว่าชมรมวอลเลย์บอลมี42คนเนาะ เดี๋ยวขอวาด bar model ให้ดูนิดนึงนะครับทั้งหมดต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเป็น100คนนะครับ100คน เป็นบาสเกตบอลนะครับบาสเกตบอล26คน ประมาณนี้นะครับ26ไม่สุด เป็นฟุตบอล32คนนะครับ ที่เหลือนะครับเป็นวอลเลย์บอลนะครับแหมสัดส่วน เหมาะสมกันไหมเนี่ย นะครับโอเคนะครับ อันนี้ต้องเป็นบาสเนาะ อันนี้ต้องเป็นฟุตบอล อันนี้เป็นวอลเลย์บอล นะครับก็26 32นะครับอันนี้ก็42เนาะอันนี้ก็ bar model จากทั้งหมด100คนนะครับ100คน นะครับ โจทย์ข้อนี้ครับ คำถามข้อแรก นักเรียนชมรมบาสเกตบอลคิดเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดครับก็ จาก100คน บาสเกตบอล26คน26ส่วนจาก100ส่วน ก็ตอบว่า เท่าไหร่ครับ 26% เนาะ เสร็จครับ แต่ถ้าเช็ค choice อย่างเงี้ยโอเคครับแต่ถ้าเขาให้เขียนตอบนะ ช่วยเขียนหน่อยนะครับก็บอกว่า ชมรมนะครับสมาชิก ชมรม นะครับ บาสเกตบอลนะครับ คิดเป็น 26% ของนักเรียนทั้งหมด อันนี้ถ้าไปเจอช้อยตอบได้ อันนี้ ถ้าเขาให้เขียนตอบ รบกวนเขียนแบบนี้นะครับนะ ดูข้อ2ครับ สมาชิกชมรมวอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดนะครับตรงนี้เราคิดกันไว้แล้ว นะว่ามันมีทั้งหมด42คน42คนจากทั้งหมด100คน42คนจากทั้งหมด100คนก็ 42% ครับ อันนี้เหมือนเดิมครับบอกว่าไงตรงนี้คืออะไร เพื่อมีช้อยเนาะ เพื่อไปสอบ แต่ว่าเวลาเขาให้เขียนตอบเราก็บอกเลยครับสมาชิกเขียนยาวหน่อยนะครับ ชมรม วอลเลย์บอล คิดเป็น 42% ของนักเรียนทั้งหมด นะครับนะ โอเคนะครับ ลองทำไปแล้วทั้ง3ข้อนะครับเดี๋ยวให้ลองทำเองก่อนนะครับ ลองเปิดไปดูในหนังสือนะครับหน้าที่24นะครับ แล้วถ้าใครทำได้นะครับให้ลองทำด้วยตัวเองก่อนส่วนถ้าใครยังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ลองดูนะครับคุณครูจะช่วยนำให้สักข้อ2ข้อนะครับเธอก็ลองดูก่อนนะครับแล้วก็กดหยุดนะครับแล้วก็ลองทำข้อที่เหลือก่อนนะครับ อย่าไปดูไปลอกไปทั้งหมดนะครับไม่เกิดประโยชน์นะครับถ้าใครทำได้แล้วลองทำเลยนะครับ ส่วนใครทำไม่ได้เดี๋ยวลองดูข้อต่อไปก่อนแล้วข้อต่อไปต้องสัญญากับครูนะครับว่า หลังจากที่ดูแล้วจะลองทำด้วยตัวเองนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบฝึกนะครับให้นักเรียนได้ทดลองในการทำนะครับข้อที่1นะครับ ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับคะแนนเต็ม100คะแนน ขุนสอบได้85คะแนน ขุนสอบได้ร้อยละเท่าใดของคะแนนเต็ม โอ้โห คำถามแรกครับคะแนนเต็มเท่าไหร่นะ100ใช่ ขุนสอบได้เท่าไหร่ครับ85คะแนนนะครับสอบได้เป็นร้อยละเท่าใดของคะแนนเต็มโอ้โห คะแนนเต็มเท่าไหร่100สอบได้เท่าไหร่85แสดงว่า85จากทั้งหมด100ก็ร้อยละเท่าไหร่ครับ ตอบเลยแล้วกันนะครับ ตอบ ร้อยละเท่าไหร่85 ของ คะแนน เต็ม เสร็จครับ แค่นี้ นะครับแค่นี้เสร็จแล้ว ต่อไปครับข้อ2ลุงตู่ปลูกต้นไม้100ต้น โจทย์ร้อยละครับเขาต้องให้เรา100ต้นมาอยู่แล้ว100อยู่แล้ว100อยู่แล้วนะครับ เป็นทุเรียน26ต้น นะครับ เป็นมังคุดเท่าไหร่45ต้นที่เหลือเป็นเงาะเอา หาเงาะครับ หาเงาะด่วนๆทุเรียนกับมังคุดรวมกันเท่าไหร่ อ้าวเงาะ เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ต้องเอาอะไร100นะครับตัว ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ที่เรามีอยู่แล้วก็26บวก45เนาะไอ้ตรงนี้มายังไงครับ26บวก15คืออะไรครับ ก็คือต้นไม้ที่เราทำไมรู้แล้วนะครับต้นไม้ที่เรารู้แล้ว ส่วนที่เราจะหาก็เอาทั้งหมดมาทำไมครับ ลบเนาะนะครับ คิดมาครับ บวกเลข หาเงาะออกมา100ครับลบด้วยเท่าไหร่ครับ11เนาะใส่1ทด1นะครับก็เป็น71ลบกันเงาะเท่าไหร่ครับ29เงาะมี29ต้น ใช่ป่ะถ้าเงาะมี29ต้น จากทั้งหมดกี่ต้นครับ29จากทั้งหมด100 29จากทั้งหมด100เขียนเป็น เปอร์เซ็นต์อ้าวเดี๋ยวโจทย์ข้อนี้ ถามหมดเลย ลุงปู่ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละชนิดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แสดงว่าเขาถามหมดเลยใช่ไหม อ้าวยากไหมเนี่ย ต้นทุเรียน คิดเป็น เท่าไหร่ครับ26ต้นจากทั้งหมด100ก็ 26% ต้นอะไรครับมังคุด มีกี่ต้นครับ45ต้นจากทั้งหมด100ก็แสดงว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 45% ครับ ที่เหลือเป็นเงาะเงาะเงาะนะครับคนระยองจะเรียกเงาะนะครับเงาะเหมือนกันเขาเรียกเงาะนะ ต้นเงาะนะครับก็ นะครับ29ต้นจากทั้งหมด100ต้นก็ร้อยละ29นะครับก็ 29% นะครับนะ โอเคนะครับ2ข้อนะครับ ตรงนี้ก็ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไป ไก่ทั้งหมด100ตัวเป็นตัวผู้26ตัว ตัวไก่ตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไก่ทั้งหมด โอ้โห100ตัวครับ ไก่ทั้งหมด100ตัว ไก่ตัวผู้รู้ยัง รู้แล้วครับ26ตัวครับผม หาไก่ตัวเมีย วาดบาร์โมเดลหน่อย ครับ ไก่ทั้งหมด100ตัวครับ ทั้งหมดนี่100มีไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียแสดงว่าบาร์โมเดลนี้ต้องแบ่งเป็นกี่ส่วน2ส่วนครับ ส่วนที่1ตัวผู้ผู้26ตัว หาไก่ตัวเมียเมีย กี่ตัวไม่รู้ หาไงครับ ทั้งหมด100ตัวเป็นตัวผู้26อยากหาที่เหลือก็100ทำไมเลย มีตังค์อยู่10บาทใช้ไป3บาทเหลือกี่บาท7บาททำไงนำมาลบลบ26เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ74แสดงว่ามีไก่ตัวเมีย74ตัว ดังนั้น คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของไก่ทั้งหมดครับ74ตัว จากทั้งหมด100ตัวก็ ตอบเลย ตอบ ไก่ ตัวเมีย คิดเป็น ร้อยละเท่าไหร่ครับ74ตัวจากทั้งหมด100ตัวก็ร้อยละ74ของ ไก่ ทั้งหมดโอ้โหยาวๆนะครับ โอเค นะครับต่อไปข้อที่4นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5มี100คน100คนอีกแล้วเห็นไหมมันก็ต้อง100อ่ะเธอเรียนเรื่องร้อยละนะครับ นะ สอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่านทุกคนโอ้โห อันนี้เป็นตัวอย่างไงตัวอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริง หรือเป็นเรื่องจริง <laughs> นะครับ นักเรียนที่สอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่าน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สอบผ่าน เขาบอกสอบผ่านทุกคน สอบผ่านคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด มี100คน สอบผ่านทุกคน สอบผ่านทุกคนแสดงว่าสอบผ่านกี่คน ก็100ไง ก็มี100คน สอบผ่านทุกคนก็ต้องสอบผ่าน100คนนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เราคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ100คนจากทั้งหมด100คนก็ 100% โอ้โห นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะฝาก การบ้านนะครับใน แบบฝึกหัดนะครับ 5.3 นะครับ 5.3 นะครับ ให้ไปลองทำดูนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อนะครับ 3 ข้อ ให้ไปลองทำดูนะครับ และนะครับ ฝากแบบตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ในหน้าที่ 25 นะครับ ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ นะ เข้าใจนะครับ ในหน้าที่ 25 อันนี้อยู่ในหนังสือนะครับ อยู่ในหนังสือนะ ให้ทำ 1 2 3 ข้อใหญ่ข้างบนนะครับ 1 2 3 ข้อใหญ่นะครับ ส่วนไอ้แบบฝึกหัด 5.3 อันนี้อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ตรงนี้ทำในหนังสือแบบฝึกหัดเนาะ ส่วนตรงนี้ด้านล่างนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจเนี่ย ให้ทำลงในสมุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้เป็นเฉลยไปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับได้ทบทวนนะครับในทบทวนในทุกๆวิดีโอที่ได้ผ่านไปแล้วนะครับ ว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ จากแบบตรวจสอบความเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงมีปัญหายังไงอย่าลืม ไลน์มาหาคุณครูนะครับ ก็จะมี จินเนาะจะไลน์มาคุยกับครูตลอดนะครับ ในเรื่องของการเรียนตรงนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจยังไงแล้วก็ ไลน์มาหากันนะครับ ถ้าเก็บเอาไว้นะครับ ก็จะยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนรีบไลน์มาถามเลยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอให้นักเรียนไปทบทวนให้ดีนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบความเข้าใจตัวเองจากแบบตรวจสอบความเข้าใจทั้งหมด 3 ข้อตรงนี้นะครับ ถ้าทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ปัญญาย่อมเกิดจากการใช้งาน สวัสดีครับ